นิทานเรื่องนี้ทำให้ผมรวย หลายๆคนอาจจะเคยได้ฟังนิทานเรื่องคนแก่เด็กกับลา ถ้าเป็นนักธุรกิจนะ น่าจะได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วไม่ต่ำกว่าสองครั้งแหละ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยฟังมาไม่ต่ำกว่าสิบรอบครับ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมกำลังเผชิญกับวิกฤต แล้วก็เผชิญกับกับเสียงรอบข้างค่อนข้างเยอะ มันอย่างนั้นมันอย่างโง้นมันอย่างนี้ใครแม่งก็ไม่รู้แม่งพูดเยอะมากเลย แล้วนิทานเรื่องนี้มันก็โผล่ขึ้นมาฮะจากจากความทรงจำของเราว่าเราเคยได้ฟัง แล้วตอนนั้นผมข้ามวิกฤตมาได้ด้วยนิทานเรื่องนี้เลย ผมจะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งง่ายๆมีคนแก่คนนึงมีเด็กคนนึงแล้วก็มีลาอยู่ตัวหนึ่งต้องการที่จะไปทำการค้าที่ต่างเมืองก็เลยอ้าวแบกของที่เขาผลิตขึ้นมาได้เนี่ยใส่ไว้บนหลังลาแล้วก็เริ่มออกเดินทางผ่านไปที่หมู่บ้านแรกปรากฏว่าได้ยินเสียงชาวบ้านที่เขามองเห็นว่ามีคนแก่จูงลามาแล้วก็จูงมือเด็กน้อยมาคนนึงเนี่ยโอ้ยครอบครัวนี้โง่จังมีลาแต่ก็ไม่ยอมขึ้นไปนั่งบนหลังลาได้ยินมาอย่างนี้เลยเขาก็ซุบซิบนินทากันเนี่ยปล่อยให้ลาหลังเปล่าๆทำไมเอาของใส่อย่างเดียวลามันเป็นสัตว์ใช้งานทำไมไม่ให้คนแก่หรือเด็กขึ้นไปนั่งล่ะจะได้สบายได้ยินอย่างนั้นปั๊บตัวคนแก่ก็เลยรู้สึกเพื่อให้ไอหมู่บ้านนี้มันหยุดพูดก็เลยจับเด็กขึ้นไปวางบนหลังลาคนแก่ก็เดินจูงลาไปพอผ่านหมู่บ้านแรกไปเจอหมู่บ้านที่สองฮะได้ยินเสียงซุบซิบนินทามาอีกแล้วทำไมไม่ให้คนแก่ขึ้นไปนั่งเด็กคนนี้นิสัยไม่ดีเลยแย่มากอ้าวเวรกรรมเด็กก็ทำหน้าไม่ดีเลยกูนั่งเฉยๆกูก็โดนด่าก็เลยเรียกตาตาขึ้นมานั่งเถอะเดี๋ยวหนูลงไปเดินเองเขาจะได้หยุดพูดเด็กก็ลงมาเดินคนแก่ก็เลยขึ้นไปนั่งบนหลังลาไปเข้าหมู่บ้านที่สามเอาอีกฮะไม่จบไม่สิ้นไอหมู่บ้านนี้เห็นคนแก่อยู่บนหลังลาแล้วเด็กเดินนินทาใหญ่เลยคราวนี้เป็นคนแก่แข็งแรงซะเปล่าดูดิปล่อยให้เด็กลงมาเดินตัวเองนั่งสุขสบายอยู่บนหลังลาโอ้คนแก่หน้าเสียเลยไม่ได้ละเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเด็กก็จะโดนด่าคราวนี้ทั้งตาทั้งหลานขึ้นไปนั่งบนหลังลาแม่งเลยมึงจะได้หยุดพูดไม่มีคนแก่เอาเปรียบไม่มีเด็กเอาเปรียบละคราวนี้เข้าสู่หมู่บ้านต่อไปกำลังจะถึงปลายทางที่ได้ค้าขายโหยไอ้ครอบครัวเห็นแก่ตัวชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านนั้นด่ากลับมาลาก็ตัวนิดเดียวของก็ต้องแบกคนแก่แม่งก็ขึ้นไปนั่งอีกแล้วดันเอาเด็กขึ้นไปนั่งอีกมึงไม่สงสารลาเลยหรือไงถ้าไม่มีลาตัวนี้พวกมึงจะมาขายของกันได้ยังไงโดนด่าเละสุดท้ายนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรเดินผ่านมากี่หมู่บ้านแม่งก็โดนหมดอ่ะผมบอกเอาไว้อย่างนี้ตอนเริ่มต้นจำได้ไหมนิทานเรื่องนี้ทำให้ผมรวยตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจที่ผมทำอยู่ตอนนี้ใหม่ๆพี่ๆคิดว่ามีคนไม่เข้าใจตีความไปเองตามความคิดเห็นของเขาเยอะแค่ไหนเยอะมากยิ่งเราทำการตลาดผ่านออนไลน์แน่นอนครับมันเป็นโลกสาธารณะที่ใครๆก็แชร์ความเห็นตัวเองได้แบบไม่ต้องกลัวใครด้วยแล้ววันนั้นผมทำยังไงวันที่ผมเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับคุณตากับหลานผมก็แค่เชื่อมั่นในสิ่งที่ผมสบายใจที่สุดครับผมเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมสบายใจที่สุดว่าสิ่งที่ผมทำไม่ผิดกฎหมายไม่เป็นปัญหาสังคม และผมสบายใจที่จะทำมันแค่นั้นเองพี่ๆครับสามข้อเท่านั้นเองทำให้ผมได้สตังค์มาถึงวันนี้ทั้งๆที่วันนั้นแบบแม่งโคตรเยอะเลยเออโอ้เก่งนักวิจารณ์เยอะแต่สุดท้ายถ้าคุณมัวแต่ไปฟังคำวิจารณ์ของคนที่หนึ่งคุณก็ผิดใจคำวิจารณ์คนที่สองอยู่ดีคุณฟังคำวิจารณ์คนที่สองคุณก็ผิดใจคำวิจารณ์คนที่สามอยู่ดีมันเป็นเรื่องจริงฮะและผมก็ทำแบบนั้นแล้วผมก็ผ่านมันมาแล้วจริงๆแล้วพี่ๆเชื่อไหมมันไม่ใช่แค่แค่เรื่องของธุรกิจที่เราเลือกมันนินทามันพูดถึงมันวิจารณ์ยันวิธีการทำของเรานึกออกไหมที่ผมอยากจะสื่อทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของคนแก่เด็กแล้วก็ลามันมีอยู่แค่นี้เองครับขอบคุณนิทานเรื่องนี้จริงๆผมไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นคนแต่งนิทานเรื่องนี้แต่แม่งผมอยากจะขอบคุณมากๆเลยเพราะนิทานเรื่องนี้ทำให้ผมร่ำรวยได้ในวันนี้จริงๆมีคนวิจารณ์งานที่เราทำมีคนวิจารณ์สิ่งที่เราตัดสินใจมีคนวิจารณ์วิธีการที่เราทำวิธีการที่เราเลือกมีคนวิจารณ์การใช้ชีวิตของเรามีคนวิจารณ์การซื้อรถของเรามีคนวิจารณ์การซื้อของเล่นของเรามีคนวิจารณ์เมียเรามีคนวิจารณ์ลูกเรามันหนีไม่พ้นคนวิจารณ์เฟ้ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ไปให้ราคาคำวิจารณ์มากกว่าราคาในใจตัวเองเมื่อนั้นพี่จะเหนื่อยฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะสำเร็จจริงหรือเปล่าเพราะคนที่วิจารณ์อยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราฮะพี่อาจจะเจอธุรกิจพี่อาจจะเจองานที่ยอดเยี่ยมพี่อาจจะเห็นตัวตนที่เป็นคนร่ำรวยในตัวเองเกิดขึ้นก็ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองด้วยนะอย่ามัวแต่ฟังเสียงรอบข้างที่สำคัญเลยนะครับเสียงรอบข้างนั้นไม่ว่าจะดังแค่ไหนกรุณาเปรียบเทียบให้ดีก่อนนะครับว่าคนที่กำลังพูดอยู่นะคนที่กำลังพูดเรื่องนั้นหรือวิจารณ์เรื่องนั้นหรือนินทาเรื่องนั้นน่ะชีวิตเขาดีกว่าพี่หรือยังถ้ายังทำไมพี่ถึงไปให้ราคาเขามากกว่าราคาเสียงหัวใจตัวเองล่ะจริงไหม